เมื่อวันพุธที่ 1 เมษายน 2558 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณใต้อาคารหอผู้ป่วย 2 ก โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ได้มีการจัดงานโครงการบริจาคอวัยวะและปลูกถ่ายไตเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ ในวันที่ 2 เมษายน 2558 โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรพล วีระศิริ รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์ เป็นผู้กล่าวเปิดโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชูศักดิ์ คุปตานนท์เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอการรับการปลูกไต ได้รับการปลูกถ่ายไตมากขึ้น และเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้มีการบริจาคอวัยวะเพิ่มมากขึ้น โดยภายในงานได้มีการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารบก และการแสดงดนตรีจากวง Out of Order จากโรงเรียนสาธิตม.ดินแดง คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen รวมถึงมีการตั้งโต๊ะรับบริจาคอวัยวะ และไตสำหรับผู้มีความประสงค์ที่จะบริจาค และสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะรอรับไต และในช่วงเวลา 11 น.ถึง 12 น.ณ ห้องประชุมมิตรภาพ อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ ได้มีกิจกรรมการบรรยายพิเศษ และเสวนาภายใต้หัวข้อเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะและการปลูกถ่ายไต โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ